สวัสดีครับสำหรับเช้าวันศุกร์วันนี้นะครับผมเมื่อวานก็ ลมแรงมากครับลมแรงจนต้นมะละกอฮอลแลนด์นะฮะ ที่โรยเม็ดไว้แล้วมันขึ้นมาเนี่ยถึงกับต้องจบชีวิตกันไปเลย วันนี้ครับ ก็มาดูต้นข้างหลังเนี่ย เป็นต้นลำไยนะครับลำไย จากบ้านแพ้วนะครับชื่อสายพันธุ์ว่าพวงทองครับอันนี้คือ ต้นที่เอากิ่งตอนนะครับมาเลี้ยงไว้นะครับ รอบที่แล้วที่ลงคลิปไว้ก็คือเอากิ่งตอนมาใส่ถุงชำนะครับ ก็มาดูว่าวันนี้อันนี้คือแนวโน้มนะครับ แนวโน้มที่เราจะ ต้นลำไย จะไม่ได้ไปต่อนะครับดูแล้ว ไม่น่าจะรอดนั่นเองนะครับสังเกตจากอะไรครับนะฮะใบ สังเกตจากใบนะครับ ใบ เหี่ยวแห้งเหี่ยวแห้ง เหี่ยวแห้งแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าไม่หลุดออกจากต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกับต้นที่คิดว่านะครับต้นลำไยที่คิดว่าน่าจะรอดนะก็ยังไม่การันตี 100% น่าจะรอดก็ลักษณะต้นจะเป็นอย่างนี้ ลักษณะต้นจะเป็นแบบประมาณนี้ครับ ก็คือ มีใบร่วงบ้างครับแต่ว่ายังพอ เห็นได้ว่ายังมีใบเลี้ยงอยู่นะครับ นั่นแสดงว่าระบบรากเริ่มขยายตัวครับแล้วก็สามารถดูดซึมน้ำนะครับทำให้ ลักษณะของใบนะครับยัง มีใบเลี้ยงติดต้นอยู่นะครับไม่ได้เหี่ยวเฉาดังกับต้นนะต้นนี้สังเกตครับข้อเปรียบเทียบ ต้นคิดว่าน่าจะรอดนะครับต้นนี้ประมาณนี้ส่วนต้นคิดว่า ไม่น่าจะรอดนะ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวลองเลี้ยงไว้ก่อนนะครับว่า ต้นที่เหลือ มันจะรอดจริงไหมนะ ก็จะเตรียมต้นลำไย พวงทองครับว่าจะเอาไปปลูกที่พิษณุโลก ก็ไม่รู้จะหลงเหลือไว้ ให้เราไปปลูกได้สักกี่ต้นนะครับก็ลองติดตามกันต่อไปนะครับฝากติดตามมาด้วยครับ